เรียนคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ดิฉันเด็กหญิงศิลสุภาทองมาก เลขที่ สามสิบห้า ค่ะ
เด็กหญิงกาญจนาพร สวรรณะเลขที่ สิบเก้า ค่ะ
เด็กหญิงณสุภา เพ็งโคตรเลขที่ ยี่สิบสองค่ะ
เด็กชายพัชระ มโนเลขที่สิบสองครับ
เด็กชายจริยสุวิชัยเลขที่เจ็ดครับ
เด็กชายกิติศักดิ์เลขที่สี่
เด็กชายพระพลศรีมาลาเลขที่สิบห้าครับ
เด็กหญิงกรชวรสิทธิประภาเลขที่ สิบเจ็ด ค่ะ เด็กหญิงมัธิตาเพชรอาวุธเลขที่ ยี่สิบห้า ค่ะ
เด็กหญิงกมลชนก รัตนศรีเลขที่สิบหกค่ะ
เด็กหญิงสิริมาขวัญทองเลขที่สามสิบหกค่ะ
วันนี้จะมานำเสนอข่าวโกงเงินหลวงแบบ ห้า ดับเบิลยู หนึ่ง เอช ค่ะ
เว้นเมื่อไหร่ หก มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
กูใครกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง โดยกองบังคับการปราบปรามร่วมกันจับกมนสอง กลุ่มกลุ่มนางสาวพัชราอายุ ห้าสิบสี่ ปี ความผิดฐานปลอมและใช้เอกสารราชการปลอมหลบหนีผันตัวไปเป็น สิบแปด มงกุฎหลอกลวงประชาชน
Why ทำไม ประกอบวิชาชีพบัญชีเป็นผู้สอบบัญชีโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต ปลอมและใช้เอกสารราชการปลอม
What เมื่อวันที่ หก มีนาคม สอง What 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 ก่อเหตุกันก่อเหตุกรรโชกทรัพย์สินภายในสถานที่ราชการเพื่อจะเอาทรัพย์สินเป็นของตนเอง
เว้น
เว้นอันไหนอันสุดท้ายอ่ะ เว้น
เวน โดยจับกุมได้ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี
อะไร
ฮาวนางสาววัชรพร ถูกจับกุมที่สภ.ปากเกร็ด หลังจากนั้นจึงนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองสิงห์บุรี จังหวัดสิงห์บุรี เพื่อดำเนินคดีตามขั้นตอนตามกฎหมายต่อไป
วาย ประกอบอาชีพ ประกอบวิชาชีพบัญชีเป็นผู้สอบบัญชี โดยไม่ได้รับอนุญาตปลอมและใช้เอกสารราชการปลอม แวร์
จบเลยจบเลยจบเลย
ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
อ่ะทีนี้
อ่านด้วย
อ่ะ เรื่องนี้ ต่อแล้วเนาะ ต่อแล้วเนาะทีนี้ก็เป็น เจ้าหน้าที่บัญชีใช่ไหมอ่าในข่าวเป็นเจ้าหน้าที่บัญชีทีนี้
แม่
ทีนี้เป็นเจ้าหน้าที่บัญชีเสร็จปุ๊บ
ช้า
ทำไมถึงว่าโกงเงินต่อ
ตอบตอบ มาอยู่ที่
เขาอยากได้เงิน
แล้วเขาก็เดินเขียนเนี่ยผันตัวไปเป็นสิบแปดมงกุฎหลอกลวงประชาชน
ก็พูดดี
มึงก็พูด
อ้างว่าเป็นข้าราชการถูกไหม
มึงพูดไม่ใช่เหรอ
ไม่จำเป็น
อ่าแล้วเขาก็ยักยอกเขาก็ยักยอกทรัพย์ยักยอกทรัพย์คือแอบเอาของจาก ของที่ไม่ใช่ของเราอ่ะ
ราชการ อ่า
อ่าอาจจะเป็นเงินเป็นทองเป็นอะไรก็ว่าไป เอาไปใช้เป็นของส่วนตัวบางที่อาจจะเอาไปจำนำหรืออะไรก็ว่าไป เนาะอ่ะโอเคค่ะ คนสุดท้ายคือผู้ชาย
ไม่ชัด